สบายดีป่าลุงสบายดีทุกผู้ทุกคน พบกันคือเก่าป่าลุงเอ้ยกับซ่องบ่าวขวัญบ้านนาป่าลุง เฮาก็มาแต่ ในเมืองป่าลุงเอ้ย พาน้องมวยเพิ่นขึ้นไป ในเมืองพอมื้อเช้านี้เฮาก็ขึ้นไปแล้วเนาะ แล้วก็น้องมวยเพิ่นก็จะขึ้นแล้วก็พาเพิ่นขึ้น
สบายดีป่าลุง
น้องมวยเพิ่นมีหยังออกมาป่าลุงแก่ตัวตอดออกมา
บ่แล้วป่าลุงเอ้ยเรื่องนี้บ่แล้ว
ขนมมาแล้วจักอีสัง
ต้องลบไปใหม่
ไปเก็บขยะบ่น้องมวย ทงเก็บขยะ สิมีหยังก็มารอลุ้นรอชมกันปะลุงเอ้ยมาเบิ่งนำกัน ตื่นเต้นเฮาก็ได้
ทงอันนี้ก็บ่มีหยังลวงลายป่าลุงเอ้ยแต่ก็สำคัญกับเฮา
สำหรับมื้อนี้ปะลุงนี่
คืออิหยังอันถอดดูดน้ำบ่
บอกว่าเราเป็นคันจ้องแต่ว่านี่
ใครมันด้วย
ลุยสั่งมารอลุ้นนำกันปะลุงเอ้ย คันจ้องแต่ว่านี่ลุยสั่ง มาเบิ่งนำกัน
อ้าวสิเบิ่งพอใหม่สิอันเฮ็ดเป็นอยู่บ่
หัว บ่เป็นได้ปะลุงเอ้ย
นี่ ยับออกอีกติมาสิอันนะ
เด้อขออนุญาตยืนปะลุง
ดึงขึ้น
บ่ควรก็ได้
จะมาดังแกกโลด
เรียบร้อยปะลุงเอ้ย
สีสวยสดใส
แนวกวาดผ้าขาว
<laughs> แนวกันแมงวันบ่
แม่น
แต่ไปแล้วหนึ่งสิ้นปะลุงมันคือย่านได้เลยนี่
เดี๋ยวมันบ่เป็นหยังดอกไปแล้วเขาก็เอา อันนี้คือหยังน้องมวย
หมูขอบเล็กหน่อยปะลุงเลย
มุ้งครอบ สำหรับ
พี่เอามาปองพี่
พ่อใหม่ไปเลยกาซีขอโทษขออภัย กาซี
เอา
บ่ถืออกถือใจไปได้ก็ต้องขอโทษขออภัยไปเลย
อันนี้ได้สัก
เอาไปท่านนั้นนะ
กระลองกระลอง อีหยังอันนี้
มาเบิ่งข้างในกันต่อ
กระตา
อันนี้คือกระตาไปเลย
ได้อันเดียวหนึ่งอันนี้ก็
ส่วนอันนี้ ปองนุ่ม <laughs> ปองนุ่มปะลุงเอ้ย เป็นปองนุ่ม
โอ้ยไผ่น่ะคือหัวยึงแท้ สบายดีป่ะลุงนะแม่
มาสบายดีปะลุงมา ปองนุ่มปะลุง มานั่งนี่สบายดีปะลุง
เอาไปที่ไปลูกของพี่เจ้าช่องเราได้แล้วขอบักก็ดวงยา
ป้ามาหอดกับผากส่องพะโลดบ่เกรงใจเจ้าของส่องเลย
ยังนี่น้องเดือน ยังนี่
นม
นุ่มว่าสัตว์
อ่ะอันนี้ของพ่อใหญ่
ของพ่อใหญ่
ซื้อให้พ่อใหญ่ ว่าสิเอาแบบของแม่ใหญ่ผัดแบบนั้นเป็นของผู้หญิง เสื้อผ้าก็ได้อีกแล้วสูตรหนึ่งปะลุง
ยังบ่แล้วปะลุง เสื้อผ้าน้องน้อย
ก็ขอขอบคุณแม่หลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้เนาะที่
ดีใจ
ยังก็สิว่าแนวใด ที่ช่วยเหลือ
และเมตตาครอบครัวของเฮาเนาะ
ค่าใช้จ่าย ซื้อสุด แรกเกิดของ Baby เนาะก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
รวมเบิดทั้งอันเก่าปะลุงเอ้ยรวมเบิดทั้งอันเก่าพอดีเป็น4สุด
ก็ยังบ่หมดเท่านี้เนาะ แม่นเพิ่นฝากมา
เพราะอันเก่าที่
ให้ซื้อเพิ่มเพราะว่าเรายังบ่ทันได้พอเด้
แม่นที่เงินเดือนเฮาออกเมื่อกี้ฮะเฮาก็ไปซื้อมาเนาะก็2สุดเนาะน้องมวย
แม่น
ที่เฮาถ่ายให้ปะลุงเบิ่งฮะแล้วก็แม่เพิ่นก็
ฝากมาอันนี้เพิ่ม
ฝากมาซื้อให้ร้านน้อยเบบีอีก2สุดปะลุง พอดีเป็น4สุด
เอายังแก้บังโลดเฮ้ยค่อยติดมา
อันนี้คือ
ผ้าแพร
ผ้าขนหนูปะลุงเอ้ย ผ้าขนหนูเอาไว้สำหรับ
เสร็จโต
เสร็จโตแล้วว่าตุ้มให้
มีสองอัน
เบบีหรือว่าลูกน้อย มี2แบบ2อัน
ซื้อเองป่ะลูกเอ้ย
อีสานอันนี้ปะลุง
ตอนแรกเรียกไปเห็นมันก็ได้ว่าของเด็กน้อยอันของเล่นเด็กน้อย
บางคนก็สิมาแก้ให้เบิ่งให้น้องมวยเพิ่นแก้ให้เบิ่งปะลุงเอ้ย
เบิ่ง เป็นตะเพงบ่ปะลุง ขอบคุณที่แม่ได้หลายเด้อดีใจอหลีปะลุงเอ้ย ได้ซองคู่ละ30 บาท
แม่นคู่หนึ่งก็เป็นของถือๆปะลุงเอ้ย
แม่นบ่คู่ละ30 บาท
คู่หนึ่ง50 บาท
คู่หนึ่ง50 บาทเนาะ15,000
แม่น15,000กีบ
แต่ควรน่ะอยากได้แบบนี้มุดสองแต่มันเป็นสีเดียวมันมีแบบนี้ค่ะ
เพราะว่า อันนี้ก็บ่ควรเช็คได้มันขึ้นกับ ที่นอนเนาะ
ความ สีที่นอน
สีที่นอนให้ลูกน้อยที่เฮาซื้อมาไว้เมื่อก่อนนั่นแหละ พอเฮาซื้อมาสีเหลืองเฮาก็อยากได้เกิดได้รองเท้าเนาะสีเหลือง
โอ้ย เป็นตะตีอันนี้
ให้มันคู่กัน
โอ้ยพ่อใหญ่ก็หัวอยู่หลังกล่องปะลุงเอ้ย
เกือบน้อยจ้ะ
กับผ้าคุณหนูใหญ่ปะลุงผ้าคุณหนูใหญ่ ก็ได้สองอันปะลุง ที่จริงมันใส่ลายปะลุงเอ้ยนี่
แต่เฮาก็ยังเป็นพ่อใหม่แม่ใหม่ก็ยังบ่ทัน อันนั้นเนาะ
คือบังดูตัวนี้
แต่น้องมวยเจ้าเอาเข้าเด้อ
พอดีเสร็จผ้าเสร็จโต๊ะเนาะพอดี
แม่นอันนี้พาคนหนูใหญ่ปะลุงเอ้ยพอดีเฮาจะไว้ตอนอาบน้ำเนาะหรือว่าเสร็จกระต้นกระโตหรือว่า
ตู้ม
ตุ้มให้เพิ่นโอเค
ผ้าห่มก็คือสิพอน้ำแม่ใหญ่มันรอด
จะได้ก็ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณ แม่เนาะ แม่ทางเมืองนอกแม่วันจันทวงศ์ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่เด้อที่ฝากเงินมาให้ ซื้อเพิ่นฝากมาให้100 ดอลเนาะ ไว้ซื้อให้ลูกน้อยเฮาก็ซื้อไปแล้วแล้วก็
ซื้อเครื่องใส่
ส่วนที่เหลือก็สิไว้ใช้จ่าย
แม่
ในนี่แหละ
ก็ซื้ออยู่ซื้อกินมานำปลาลุยนะให้
แม่น
หายางมัดไว้ก็ได้ ตื้อสุดท้ายบ่มีหยังผ้าถุงของแม่เอง ผ้าถุงของคุณแม่ ขาดบ่ได้ปะลุงเอ้ยศีล
ผ้าถุง ของสาวหมวย หรือว่าสิ้นนั่นแหละภาษาบ้านเฮาก็
แม่น
เวลาคลอดลูกต้องใช้ปะลุงเอ้ย
ถ้า แม่นเพิ่นก็สิเอิ้นเอาเนาะเอิ้นเอาอันนี้
ถ้าเราไปซื้ออยู่โรงหมอนี่แพงขนาด
มีหยังแหน่เฮ้ย
ซ้ำนี่แหละปะลุงเอ้ยสิ่งที่เราได้ก็ได้
ก็บ่หลายปานใดเนาะ
ดีใจปะลุง
แต่ก็ราคามันก็บ่แม่นถูกๆเด้นี่
เพราะว่าบางคนก็ซื้อมาไว้แน่แล้วเนาะ
อันนี้ก็พื้นละ100
อันที่ก่อนเราก็ซื้อมาไว้คือกระซ่าใหญ่ อันก่อนเด้แล้วก็ที่นอนแล้วก็ยังอีกน้องมวย
แม่น แม่น
ผ้าอ้อม
ถ้าออกแพ็คหนึ่งแพ็ค
แพ็คหนึ่งแล้วก็เสื้อก็2แพ็ค
เสือสองสูตร
แล้วก็2สูตรเนาะแล้วก็
แม่น
แนวตากผ้าอันเด้อิหยังก็
แม่น
ข้องเครื่องตากผ้าเด็กน้อย
อันนี้เราก็ซื้อมาเพิ่ม
ก็ซื้อมาเพิ่มปะลุงเอ้ย
มีแต่ค่าสารเล่นเด้ไปแกะเบิ่งเด้
ไปแก้เธอเดียว
บ่มาแกะเอาปิดก็ได้แกะบ่ได้ปิด
น้องมวยมีเตียแก้ปะลุงเอ้ย
อยากเบิ่งมีตัวใหญ่ตัวน้อย โอ้ย ลืม อ้ายพอดีใส่พอดีหน่อยบ่หน่อยพอดีนะ
อันนี้บอกควันเลือกเองปะลุงเอ้ยเจ้าสิถูกใจหรือบ่ถูกใจ
ได้ถ้าคนเลือกเองจ้ะ ผิดผู้เลือกนะ
ตัวนี้บ่บอกควันเลือก
เออ
ดีใจอย่างนี้ปะลุงเอ้ย
แบบมัดอันนี้
อ้วนอี ค่ะแม่นอ้วนๆใส่นี่คือ ขาวๆ ใส่
ร้านเพิ่นก็พากันมาแนมเบิ่งอยู่พี่ปะลุงเอ้ยดีใจ
สบายดีป่ะลูกแม่จัน ไปนั่งพี่มานั่งพี่นั่งทิศน้องเดือนก็ได้
พี่มานั่งนำพี่ก็ได้พี่นั่งพี่ก็ได้
เดี๋ยวจังหน่อยก็สิกินข้าวบ่ลูกเอ้ยซื้อกับข้าวมากินพร้อม
แมนแล้วก็สิกินกับพวกหลานๆนี่แหละเนาะ
สบายดีป่ะลุง
น้องจักรจันทร์ปะลุงเอ้ย
เขาเห็นอะไรเฮ้ย เห็นอันนี้บ่
แม่น
อันนี้บ่
พับไปรถนั่นแหละกันน้อง
ไม่ได้กับพับเลยนะ หมูด้วยสารราคาเท่าไร200
ส่วนมุ้งปะลุงเอ้ยหรือว่ามุ้งขอบ มุ้งขวบเด็กน้อยเนาะ
โอ้ย
ก็ราคา 200 บาทปะลุงเอ้ย
ผับบ่เป็น
ยังว่าเพิ่นฝากบ่เป็นกะ หามันป้าไปหั่นแหละ
ตัวนี้ดีแหละบ่สมหน่อยเนาะ
แม่น
แพงอลิตา50 บาท
เอาใส่ในไรน้องมวยนี่ แม่น
บ่แม่น
ที่เป็นตะแพงดี
เอานั่นแหละใส่บ่เป็น
ยัง
บ่แม่นบ่หมุน แม่น
แนวนี้ แทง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 เป็นตาตีอะลิ
ตื่นเต้นลุงเอ้ย เฮาบ่เคยเนาะบ่เคยแบบว่าสิมีลูกหรือว่าครั้งแรกในชีวิต
ร้อยไป ร้อยไปกดถ่ายรูปให้ไอ้นี่
บ้านบ่ฮู้ดอก
อ่ะบ่ควรโอ้สำนีก็ดีใจแล้วป่ะลูกเอ้ยย่างไปเฮือนนั่นแม่น้องเดือนเมื่อกี้นี่ แม่ของแม่น้องเดือนนั่นถ่วงท้องลงแล้วว่าบ่เฮิงดอกเพิ่นว่า
ท้องเพิ่นก็ลงน้องมวยเพิ่นก็ปะลุงเอ้ย
เฮาก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะที่จริงน่ะหมอนัดนั่นเดือนหนึ่งวันที่8วันที่10 10ปลายๆนั่นแหละเฮาก็บ่ฟันธงเพราะว่าเฮาจำเดือนบ่ได้
แต่หมอคนหนึ่งมันว่า อีก2 อาทิตย์มันก็จักสิทางใดกันแน่เนาะเราก็ยังบ่ฮู้
แม่น อันนี้ก็ฮอดแล้วบ่เดือนหนึ่งแล้ว
แม่นฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใด
ก็รอลุ้นไปอาทิตย์กว่าๆหรือว่า2 อาทิตย์นี่แหละสิประมาณนี้แหละ
บางทีเฮาก็จำเดือนบ่ได้เนาะบางทีมันก็บ่แน่บ่นอนอืม
คันสิเลยหั่นก็สิเลยบ่หลายเนาะในเดือนนี่แหละปะลุงเอ้ย
ปะแลแฮงว่ายังอีกประมาณมื้อสองมื้อว่าซั่น
จักสิแม่นหรือบ่แม่นก็มารอลุ้นรอชมกันปะลุงว่าสิเป็นหญิงหรือชายแต่เฮาไปเอ็กซเรย์เบิ่งเนาะก็เป็นผู้ชาย แต่ก็มันก็บ่แน่ใจบ่แน่บ่นอนดอกเอ็กซเรย์นี่ก็ได้
เป็นผู้หญิงนี่แหละ
ถ้าเป็นผู้หญิงนี่โอ้ยเนาะถ้าเป็นผู้หญิงนี่เฮ็ดอะไรน้องเดือนสิแพงน้องเยอะแพงสำน้องด้าเยอะแพงว่าซั่นผมมาฮอดนี่ก็สมมาพักควรแล้วปะลุงบ่ก่อนก็ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณอีแม่เนาะทางเมืองนอก แม่เพิ่นก็มีกระจิตกระใจเนาะอยากช่วยลูกช่วยหลานหรือว่าอยากซื้อเสื้อผ้าให้
โดยแม่น
Baby เนาะ
แม่น ซอยค่าใช้จ่ายเนาะซอยซื้อซอยอันนี้ให้ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่ให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวย
เพิ่นก็ แม่นค่าใช้จ่าย
เงินไหลกองทองไหลเข้าเด้อแม่กระเป๋าเจ้าสิอย่าขาดเงินเด้อ
จะได้ก็ก่อนอื่นก็
ให้พรแม่บ่ได้
ให้แม่เนาะให้สุขภาพเข้มแข็งให้อยู่ดีมีแรงให้อยู่กับลูกหลานไปโดนๆเด้อแม่เด้อให้จังได๋ก็ให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพเข้มแข็งให้
แม่น หมดสู่ๆคนนั่นแหละเนาะที่เขามาติดตามเนาะ
อยู่ดีมีแรงเนาะบ่ว่าอีแม่คนเดียวก็ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเนาะ
ว่าควันก็เว้าผิดๆถือๆ
ที่เข้ามาดูคลิปช่องบ่าวขวัญก็ให้อยู่ดีมีแรงเช่นเดียวกันจะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงสบายดีน้องเดือนปิดเกาะอ่ะ